สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story วันนี้น้องนุ่นจะพาไปทาน Copper นะครับ เป็น Copper ก่อนที่จะปิดปรับปรุงนั่นเอง เดี๋ยว Copper เขาก็จะมีการ renovate ร้านใหม่นะทุกคน อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ Copper ที่จะปิดปรับปรุงนะครับ ในปี 2023 นี่ครับ จองคิวมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้องนุ่นจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับสำหรับการบริการนั้นก็ยังดีเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ มีมาตรการป้องกันโควิด -19 ดูแลอย่างดีเลยครับ พนักงานของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันก่อนนะทุกคน แล้วเราจะออกไปเสิร์ฟ ไม่ใช่เสิร์ฟอาหารสิ สั่งอาหารกัน นี่แหละครับ วิธีการสั่งอาหารนะฮะ ก็จะมีเมนูติดอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็สามารถบอกออเดอร์กับพี่ๆพนักงานได้เลยนะครับ เขาก็จะจดออเดอร์ของเรา เราก็บอกว่าเราอยู่โต๊ะไหนนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะนำไปเสิร์ฟให้กับเรานะทุกคน สำหรับ station นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของซาซิมิครับ เราก็มาเลือกได้เลยครับ จะเอา A B C D หรือ E นะฮะ มีทั้งแซลมอนนะครับ มีทั้งปลาทูน่า มีปูอัด มีอะไรต่างๆ มากมายให้เลือก เราก็สามารถบอกพี่ๆพนักงาน หยิบแล้วก็รับซอส แล้วก็กลับไปนั่งที่โต๊ะได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหอยนางรมครับผม ตัวใหญ่ๆเลยทุกคน รวมไปถึงของทอดต่างๆ อันนี้เราก็สามารถที่จะไปสั่งที่ station ของทอดได้นะ มีตั้ง 5 เมนูนะครับ 1 2 3 4 เมนูที่ 5 นี่คือรวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันนะ ผมชอบมากเลยกุ้งกระเบื้องนะทุกคน อร่อยนะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ นั่นก็คือซุปเห็ดทัฟเฟิลนะทุกคน นี่ แบบนี้เลยครับผม สามารถไปรับได้ที่ station นะทุกคน อันนี้จะเป็นในส่วนของขนมจีนน้ำยาปูนะครับ นี่ดูใส่ปูเข้าไปแบบเน้นๆ นี่ปูเต็มๆนะทุกคน แล้วก็มีกุ้งเผานะฮะ เราก็ลองอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร และอาหารอย่างแรกมาเสิร์ฟแล้วครับ นั่นก็คือซูชิวากิวทุกคน แผ่นใหญ่ๆกลืนน้ำลายกันเลย เดี๋ยวน้องนุ่นจะชิมให้ดูนะครับผม น้องนุ่นโชว์ก่อนว่าข้าวเป็นยังไงครับ ข้าวเล็กนิดเดียวทุกคน ข้าวแบบเท่ากับนิ้วก้อยเลยทุกคน โอ้จานหล่นจานหล่นใจเย็นๆน้องนุ่น มาดูกันดีกว่าว่าน้องนุ่นของเราจะสามารถจัดการคำนี้หมดในคำเดียวได้หรือไม่นะทุกคน แผ่นใหญ่ๆนะครับ เขาจะย่างมานะครับ กิวมานะ กำลังแบบสุกด้านหน้าข้างหลังเนี่ยก็ยังเป็นเนื้อแดงๆอยู่ ก็ต้องบอกว่า รสชาติใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับซูชิวากิวนะ อันนี้ก็เป็นซูชิหน้าต่างๆนะ ที่เราไปสั่งมาจาก station นะครับทุกคน และต่อมาครับ สิ่งที่เราจะชิมนะครับ ให้พี่จิ๊บชิมนี่ดูให้ดีนะวิธีการของผมนะ เอาซูชิวากิวนะครับ จุ่มเข้าไปนะครับ ในซอส ไม่ใช่ซอส ซุปเห็ดทัฟเฟิลนะทุกคน มันฟินสุดๆเลยครับผม กลมกล่อมมากๆนะทุกคนนี่ขนมจีนน้ำยาปูที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี่ของโปรดน้องนุ่นเลยนะนี่น้องนุ่นกินปูแบบเป็นแบบชิ้นๆเลยนะทุกคนปูแบบชิ้นใหญ่ๆนะครับนี่ขนมจีนเข้าไป ฟินน้องนุ่นตั้งตารอเมนูนี้มาโดยตลอดสำหรับการไปกินคอปเปอร์นี่ดูขนมจีนของเรา โอ้ยทุกคนกลืนน้ำลายอีกแล้วใครดูกลางคืนนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับเมนูนี้และรวมไปถึงครัวซองครับจุ่มเข้าไปในซุปเห็ดทัฟเฟิลกินเข้าไป ซุปเห็ดทัฟเฟิลน้องนุ่นทานไปหลายถ้วยมากๆเลยนะทุกคนเลอะปากเลย <laughs> อันนี้เป็นหอยนางรมนะครับพี่จิ๊บเอาทุกอย่างมารวมกันเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะกินแล้วนะครับทุกคนมากินหอยนางรมเพิ่มพลังกันนิดนึง สำหรับวันนี้กินไป2ตัวนะทุกคนเพราะว่ามีอีกหลายเมนูรอเราอยู่นะครับอันนี้เป็นอกเป็ดนะทุกคนเนื้อแน่นมาก ให้ทุกคนดูนะทุกคนเห็นไหมเนื้อเขาแน่นนะครับชุ่มฉ่ำมากๆเลยและหนังก็จะมีความกรอบนะครับมีซอสมานะฮะซอสมัสตาร์ดแล้วก็เป็นซอสพลัมด้วยไม่มั่นใจนะทุกคนแล้วก็จิ้มทุกอย่างแหละ มีซอสอะไรให้ก็จิ้มจิ้มให้หมดเลยทุกคนและเราก็นำเข้าปากนะครับ มันแน่นมากทุกคนเนื้อนุ่มนะทุกคนแล้วก็หนังเขาจะกรอบๆนะอันนี้ก็จะเป็นกุ้งเผานะครับนี่น้องนุ่นของเราก็จะแกะกุ้งให้จิ๊บทานกันเลยนะครับผมและเมื่อเราแกะเสร็จเรียบร้อยก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคนวันนี้กินไปทั้งหมด4ตัวนะครับน้องนุ่นจะป้อนนะอาหารอร่อยนะครับต้องมีคนป้อนนะครับมันจะยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่นะทุกคนฟินจริงๆอันนี้เมนูใหม่นะเพิ่งเคยชิมนะครับสเต็กปลากระพงนะครับซอสต้มยำนะทุกคนหนังกรอบนะนี่ดูหูเนื้อขาวๆสดๆนะครับหนังก็จะกรอบๆนะครับจุ่มๆซอสให้เรียบร้อยนะครับและเราก็ใส่เข้าปากครับผมทั้งชิ้นเลยครับปรากฏว่าทุกคนมันร้อน <laughs> มันร้อนมาเสิร์ฟใหม่ๆร้อนมากทุกคน ต่อมาครับพาสต้าเส้นใหญ่นะครับเรียกบ้านแบบบ้านๆเลยนะเส้นใหญ่พาสต้านะอันนี้ก็ของโปรดน้องนุ่นน้องนุ่นชอบกินสปาเกตตี้กับพาสต้านะทุกคนแต่ว่าที่นี่เขาจะมีเส้นหลากหลายมากๆเลยนะซอสเขาก็แบบชีสแบบเยิ้มๆนะ มาทุกคน station น้ำนะครับพนักงานนะครับจะให้เราเลือกน้ำนะครับโดยที่พนักงานจะไม่แตะโดนแก้วของเราเลยนะเขาจะมีแก้วอลูมิเนียมนะให้เราเอาไปใส่แล้วก็ตักน้ำแข็งมาให้เรานะทุกคน แล้วพอเราได้น้ำแข็งเนี่ยเราก็เอาไปอีก station หนึ่งนะครับที่เป็น Copper ตามชื่อร้านเลยนะทุกคนเนี่ยเครื่อง Copper นะฮะทุกคนเครื่อง Copper คือทำจากทองแดงใช่ไหมเป็นเครื่องชงน้ำไนโตรเจนราคาหลักล้านนะทุกคนแล้วน้ำชาเขาเนี่ยอร่อยมากใครกินชานมนี่ก็แบบสวรรค์กันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยพนักงานจะไม่โดนแก้วเราเลยครับเขาก็จะใส่ให้เราเรียบร้อยนะทุกคนเราก็มีหน้าที่ในการหยิบแก้วของเรานะครับไม่ต้องไปโดนแก้วของพนักงานด้วยเห็นไหมเรียบร้อยครับผมน้ำสวรรค์ของเรา เมนูต่อมานะครับ Angel Hair นะครับ เส้นผมนางฟ้านะทุกคนนี่สปาเกตตี้นะครับ เส้นเล็ก <laughs> เราเรียกเส้นเล็กได้ไหมเส้นหมี่นะเส้นหมี่สปาเกตตี้นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าโอ้โหอร่อยมากๆนะทุกคนดูชุ่มฉ่ำซอสมากน้องนุ่นบอกว่าฟินกันเลยนะครับ แล้วน้องนุ่นของเราก็ 1 เมนู 1 คำนะครับ ที่เหลือพี่จิ๊บก็จัดการนะทุกคน ต่อมาพี่จิ๊บชอบมากนะครับ ผัดไทยนะครับ อันนี้เป็นผัดไทยปูนิ่มนะเขาจะมีผัดไทยปูนิ่มผัดไทยกุ้งนะให้ดูปูนิ่มซะก่อนอุ้ยโอ้โหทุกคนนี่ทอดมาแบบ กินได้ทั้งคำเลยครับ นี่กำลังดีนะ ผมว่าประมาณสัก2คำเนี่ย ชอบมากผัดไทยไปต้องสั่งนะสำหรับผมนะบางคนอาจจะไม่ชอบผัดไทยแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เลยนะทุกคนผัดไทยเนี่ยมันดีงามมากๆนะทุกคนนะนี่ปูนิ่มนะครับกรอบๆฟินนะครับสวรรค์เลยอยากกินสัก10จานเลยทีเดียว ต่อมาซูชิครับผมสั่งมาทั้งหมด5คำนะทุกคนเดี๋ยวเราจะจัดการทีเดียวหมดเลยคำที่1ครับ เรียบร้อยคำที่2นะครับทุกคนและคำที่ ทุกคนกลืนน้ำลายก่อนคำที่3ครับผม หมดไหม5คำทีเดียวรวดไหวไม่ไหวคำที่4ครับผมอันนี้แซลมอนนะทุกคนซูชิแซลมอนและคำสุดท้ายนะกุ้งเอบินะครับมันจะเด้งๆหวานๆนิดๆนะทุกคนก็ใช้ข้าวดีนะผมบอกเลยว่าใช้ข้าวดีมากเป็นแบบเป็นเอาเรียกว่าบุฟเฟ่ที่แบบใช้ ข้าวซูชิที่แบบอร่อยมากๆนะครับต่อมาครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นเนื้อวากิวนะทุกคนเขาจะมีทั้งเนื้อสดนะครับแล้วก็เนื้อเปื่อยนะเราก็สามารถบอกพี่ๆพนักงานได้นะว่าจะเอาอะไรบ้างนะอันนี้เราก็จะสั่งเป็นเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ใส่เนื้อเปื่อยด้วยนะทุกคนเห็นไหมเนื้อเปื่อยของเรานะโอ้โหนี่เขาก็จะแบบน้ำข้นๆนะรสชาติแบบว่า ถึงใจสุดๆใส่เครื่องใส่หน้าใส่โอ้ทุกคนกระเทียมเจียวใช่ไหมแล้วเราก็บอกขอเพิ่มครับขอเพิ่มขอเนื้อเปื่อยเพิ่มเลยทุกคนนี่เราตักเนื้อเปื่อยมาให้นะทุกคนเป็นวากิวเนื้อเปื่อยนะ ดูหน้าตาครับเข้มข้นแบบนี้กินข้างนอกชามนี้อย่างเดียวก็200แล้วทุกคนนี่และพี่จิ๊บก็จะชิมให้ดูนะครับ น้ำลายไหลอีกแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วหิวมากเลยตอนนี้ยิ่งดูนะครับตัดต่อไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยนะทุกคนพากย์เสียงไปด้วยนะกินไปด้วยนะคนนี้ดูทุกคนผสมกับเนื้อวากิวเข้าไปครับ เด็ดมากยิ่งทานร้อนๆนะทุกคนซดน้ำนะแบบดีงามอ่ะดีงามจริงๆนะทุกคนซดเลยซดให้ดูแบบนี้เลยทุกคน มันสวรรค์จริงๆเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ของเราต่อมาเมนูใหม่อีกแล้วครับผมคางปลาแซลมอนอันนี้ก็เป็น create มากๆนะทุกคนแต่ว่าพี่จิ๊บกินไม่ค่อยเป็นก็เลยลองสั่งมาชิมสัก1ชิ้นนะครับมันก็จะเป็นเนื้อแซลมอนแบบนี้นะครับแล้วก็จะลองชิมให้ดูนะ กินไม่ค่อยเป็นอันนี้ขอโทษจริงๆนะทุกคนอันนี้ต่อมาครับผมเป็นเนื้อตุ๋นนะครับสเต็กเนื้อตุ๋นดูความยุ่ยความเปื่อยของเนื้อทุกคนโอ้โหทุกคน น้ำลายไหลอีกแล้วทุกคนนี่เนื้อตุ๋นนี่ก็ชอบนะครับสั่งมา2จานด้วยกันมาฟินกันเลยทีเดียวชอบอะไรที่มันนิ่มๆนะอันนี้จะเป็นในส่วนของหมูกรอบนะถ้าเราสั่งแบบ3หมู <laughs> 3หมูก็จะได้มา3อย่างแต่เราสั่งแค่หมูกรอบเอามา2ชิ้นพอบอกพนักงานได้นะจะเอากี่ชิ้นนะครับ แล้วจิ้มซอสนะครับโหทุกคนนี่ชิมเลยชิ้นใหญ่ๆจะบอกว่าชิ้นนี้ก็จะมีความแข็งนิดนึงนะทุกคนก็ใครฟันไม่ดีก็ระวังนิดนึงหั่นให้ชิ้นเล็กๆหน่อยอันนี้เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับผม ต่อมามีพิซซ่าด้วยนะทุกคนแล้วก็พิซซ่าจุ่มเข้าไปนะครับนี่พิซซ่าจุ่มเข้าไปในซอสเห็ดทัฟเฟิลไม่ใช่ซอสสิซุปเห็ดทัฟเฟิลนะทุกคนมันก็จะเพิ่มความฟินให้กับความอร่อยของเรานะทัฟเฟิลนี่จุ่มอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ฟินฟินร้อนร้อนร้อนชีสหกนะทุกคนอร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยครับผมต่อมาของหวานครับพานาคอตต้านะทุกคนนี่เด้งเด้งโหทุกคนมันแบบเย็นๆนะก็จะแบบว่าตัดเลี่ยนทุกอย่างนะมันจะมีความหวานละมุนนะแล้วก็ตัดมาให้น้องนุ่นชิมก่อนน้องนุ่นไม่ชอบนะพานาคอตต้านะครับแล้วก็บังคับให้กินสักหนึ่งคำนะทุกคนกินเลยหนึ่งคำนะน้องนุ่นก็จะแบบ <laughs> น้องนุ่นไม่ชอบทุกคนไม่เป็นไรแต่พี่จิ๊บชอบมากนะครับมันจะมีความแบบนุ่มๆหวานๆอร่อยๆนะทุกคน ต่อมาครับผมนี่เป็นอะไรเอ่ยทุกคนฟุต ผลไม้นะครับเสาวรสนั่นเองก็มีเสาวรสสดให้นะครับน้องนุ่นชอบมากเล่นอะไรเนี่ย <laughs> น้องนุ่นเลยกล้องจ้ะเลยกล้องเลยกล้องเอากลับมาแล้วชิมให้ดูหน่อยรสชาติเป็นยังไงนะครับเสาวรสหลังจากทานอาหารคาวเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวขึ้นใจเลยทีเดียว นี่ก็ของหวานต่างๆนะครับมีขนมโคด้วยนะทุกคนแล้วก็มีไอศครีมนะครับไอศครีมมีหลายรสชาตินะนี่น้องนุ่นก็จะชิมในส่วนของมะพร้าวอ่อนให้ชิมกันนะให้ชมกันนะทุกคน ได้ของหวานแบบนี้ดีต่อใจมากเลยนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Copper International Buffet นะครับถ้าคลิปนี้ชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย